อ่าสวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับเนาะ สโลแกนเฮาคือเก่าครับ เลี้ยงสามเดือนกินสามนาทีครับ เมื่อนี้ครับว่างๆครับว่างๆเลิกงานแล้ว มาอัปเดตไปให้พี่น้องเฮาว่ายังบ่ทันเซาเลี้ยงเด้อว่าซั่น <laughs> นี่ท่านมีเวลาครับ พี่น้องก็เปิดครับ เปิดอากาศถ่ายเทยามแลงนะครับเนาะ เปิดให้มันอากาศมันอาจจะมีแอร์อับชื้นนิดนึงครับเปิดแป๊บเดียว สักครึ่งชั่วโมงให้หัวอาหารอย่างแล้วเขาก็ยังปิดนะครับเนาะ อันนี้ก็ ป้องกันคลายเครียดครับ มันห่อนมันยัง นี่ครับเปิดเบิดเลยเปิดบ่อไว้ ผมเปิดเบิดเลยครับเปิดเบิดเลยให้พี่น้องเบิ้ง ครับ อันนี้ก็ซอยได้ครับซอยได้ออกลูกดกออกยังกัด นี่ครับเปิดไว้ สูบอครับ อ่าที่มีกินนิดหน่อยก็ต้องเปิดไว้ครับเนี่ยเพื่อ เมื่อเนี่ยเขาว่าปัญหาครับปัญหาพี่น้องฟังว่าเป็นไง เป็นอย่างคนคือเศร้าเลี้ยงหลายนะครับเนาะ คนเฮาจะตามกระแสนะพี่น้อง มันว่าตามกระแสเขาเลี้ยงได้ เดี๋ยวว่า ขายหนูดีขายหลาย ออกลูกดกขายเดือนละหมื่นสองหมื่นครับพี่น้องก็จะเฝ้าไปเสือหลาย ว่าแมนบ่ <coughs> ส่วนมากคนเฮาก็เว้าให้คนเสือครับ <laughs> แต่ตัวมันตัวยากครับว่าคนเสือมันก็เว้ายากอยู่กันนะครับเนาะ เฮาต้องเบิ่งครับเพราะว่า อ่าหัวอาหารแพงครับ พออาหารคนก็ยังบ่บ่เปิดกว้างการกินหนูเพราะมันใดนะครับเนาะ บ่คือหมู หัวอาหารซ้ำกันครับเลี้ยงเวลาซ้ำกันสามเดือนกันครับกับหมู ถ้าหมูคนกินทั่วไปครับกินทั่วประเทศเลยแต่ว่าหนูกินเป็นบาง กลุ่มบางจุดบางอย่างครับเนาะ มันก็มีปัญหานิดหน่อย บางคนก็ว่าโอ้ หนูเลี้ยงมันข้าวมันยังครับโอ้บ่มีเด้อครับเด้อลองกินเบิ่งคนกินแล้วก็บ่กินหนูป่า รับประกันครับแต่ว่าการเลี้ยงมันก็ใช้เวลา จริงๆมันเลี้ยงแค่สองเดือนครับ มันเลี้ยงสามเดือนเฮาอยู่กับแม่มันเดือนนึง แล้วก็ เฮาเอามาเลี้ยงอีกสองเดือนครับได้ขายครับ แต่ตอนนี้ก็ แถวบ้านนี่ก็เซาเลี้ยงหลายครับเพราะปัญหาคือว่าหัวอาหารแพง แล้วก็บ่มีเวลาจัดการนำแน่ มีแต่ปัญหาครับเลี้ยงหนูผู้ใดว่ามันบ่ง่ายครับมันบ่ง่าย เขาบอกมันง่ายครับ นี่ของผมนี่ตอนนี้ก็ ผมมีงานงานเริ่มเข้าหลายครับผมก็เลยบ่ได้ค่อยนี่มีอยู่ สามสี่ บ่อยังบ่ได้ เอาไปขายอบโอ่งยังเลยครับเนาะก็ได้สองเดือนที่สามเดือนครับ ใกล้จะพอขายแล้ว แต่ว่าก็บ่มีปัญหาครับเพราะว่าเราก็จัดการอบไปเมื่อใดเราว่างวันเสาร์อาทิตย์หยุดอบโอ่งไปขายไป อาทิตย์ละสิบตัวยี่สิบตัวก็ได้ครับ ปัญหาที่มันเกิดคือว่า หัวอาหารแพง ต้นทุนมันสูงครับ สันคนมีประมาณสักสามสิบบ่อนี่ ตกเดือนละสองกระสอบหรือสามกระสอบครับสามสิบบ่อ พี่น้องคิดเอาสามสิบบ่อเดือนละสามสอบ ถ้า ร้อยเบื่อครับตกเดือนละ สิบกระสอบ ถ้าร้อยบ่อนั่นนะ ถ้าร้อยบ่อเนี่ยก็ตกเดือนละสิบกระสอบพี่น้องว่าสิบกระสอบเป็นเงินหา หาพันสี่อ่าท่านพี่น้องขายบ่ได้ ถึงหาหกพันเนี่ยก็ มันก็เรียบร้อยนะครับเนาะ ต้องศึกษาครับแต่ว่าเรื่องนั้น มันไปได้แน่นอนครับไปได้เรื่อยๆเพราะว่าเขาต้องแล้วแต่จะเขาจัดการเอาว่าเพราะว่ามันกินระเบิดไปครับมันกินแล้วคือยัง พวกไก่พวกผักพวกหมูพวกยังครับเพราะมันใส่แล้วกินระเบิดไปเบิดไปมันก็ต้อง มันอยู่ได้แน่นอน แต่ว่าอยู่ที่การจัดการของเขาว่าเขาสิจังไดให้เอา ฟาร์มเขาให้รอด <laughs> มันก็บ่ธรรมดาครับผมก็เลี้ยงมาสองปีกว่านี่ก็ปัญหาอะไรครับ ส่วนนี้ปัญหาก็มีแค่หัวอาหารแพงครับ มันขึ้นถึงโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ห้าร้อยสี่สิบบาท ของผมก็ตกเดือนละก็สองกระสอบ สองกระสอบก็ตกเป็นเงิน หนึ่งพัน แปดสิบบาทอ่า เฮาก็พยายามขายหนูให้ได้ประมาณสัก สองพัน หรือพันกว่าพอได้หัวอาหาร นี่ขนาดผมมีข้าวเปลือกครับเปลือกซอย ข้าวเปลือกหนึ่งตัวหนึ่ง ข้าวเปลือก อ่าถั่วไก่หนึ่งหัวอาหารถั่วไก่หนึ่งครับนี่ก็ซอยประหยัดได้ อันนี้คือปัญหาครับพี่น้องต้องศึกษาให้ดีครับบ่ว่า เขาโพสเดือนละแสนเดือนละหมื่นนั้นบ่แม่นครับต้องเบิ่งศึกษาอีหลี เพราะตอนนี้มัน ต้นทุนกับบ่ธรรมดานะครับเนาะนี่ ชุดนี้ผมก็ได้สิได้ใกล้สิพอขายครับเนี่ยอย่างผมว่าในขายชุดนี้ก็มีครับนี่นี่เดี๋ยวให้เบิ่งหลายชุดนี่ ชุดนี้ก็แม่นครับนี่ ชุดนี้เพิ่นนี่ให้ทายพี่น้องว่าอาทิตย์ที่แล้วครับเนาะนี่ ชุดนี้ก็สามารถ ขายได้ครับแต่บ่มีเวลาครับมันก็บ่มีปัญหาหรอกเพื่อ ค่าเหตุงานเนาะครับเนาะ นี่ ส่วนนี้ก็ที่เขาสามเดือนแล้วครับสองเดือนกับ สิบกว่ามื้อยี่สิบมื้อครับเนี่ย ทางคนก็ว่าโอ้เนี่ยสันปัญหามันเกิดครับ พี่น้องต้องคำนวณให้ดีว่าสิเลี้ยง ใจหักบ่บ่ว่าเลี้ยงชั่วคราวนะครับเนาะ เฮาเลี้ยงจนเฮาปลดเกษียณกันได้ครับเนี่ยเลี้ยงหนูอ่ะ เนี่ย เมียวาลากับเบิง ดูแลครับ คือทุกอย่างครับถ้าเฮาบ่ดูแลมันมันก็บ่ดูแลเฮานะครับเนาะ บ่ว่าเรื่องในครอบครัวเรื่องหยังทุกอย่างครับ ถึงว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เฮาบ่ดูแลมันมันก็บ่ค่อยดูแลเฮาคือกัน ถ้าเฮาดูแลให้ดีมันก็ไปได้สวยครับเนาะ นี่ ให้พี่น้องศึกษาดีๆเด้อครับเด้อซื้อหนูนำบ้านนะพี่น้องเด้อผมเน้นสุคลิปอ่ะ บ่ต้องเอาหนูสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้นะครับซื้อหนูนำบ้านไปเลี้ยงก่อน ให้ฮู้นิสัยว่ามันกัดมือเฮาบ่ <laughs> ถ้าถ้าเลี้ยงหนูยังบ่กัดมือยังบ่ผ่านนะครับเด้อ <laughs> ตอนมันกัดมือก่อน <laughs> นี่ พร้อมสิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็พร้อมสิ เป็นหนูเนื้อครับเนี่ย ว่าปัญหาพี่น้องความสำเร็จหาน่ะปัญหามันเกิดหลายครับว่าอาหารแพง เดี๋ยวมาเนี่ยครับผมมีหลายครับจมให้ฟังบอกให้ฟังให้พี่น้องเก็บคิด ไปคำนวณก่อนสิเลี้ยงอ่า บ่แม่นสร้างมันขี่ใหญ่เฮาสิขี่ตามสร้างนะครับด่าเขาหน่อยเนาะ <laughs> เฮาต้องเอาตามฐานะเฮาหรือว่าเงินทองเฮา เพราะการลงทุนมันอยู่ที่เฮานะครับเนาะ เขาไม่หลายครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันผมยังบ่เลี้ยงยังบ่เซาเลี้ยงนะครับเด้อ สันมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วสวัสดีครับ